ค่ะคลิปนี้เราก็ จะมาทำกลีบเลี้ยงของ ดอกกุหลาบบานนะคะ ค่ะ กลีบเลี้ยงของดอกกุหลาบบานมันก็จะมีความแตกต่างจาก กุหลาบปานกลางและกุหลาบตูมนะคะ จะมี แพทเทิร์นไม่เหมือนกันนะคะ คราวนี้เราก็เริ่มเลยนะคะ ส่วนสีนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ได้ก็ Acrylic ร้อยเปอร์เซ็นต์ Acrylic ดี เค นะคะ ปรับกล้องนิดนึง คราวนี้จะก็จะใช้สีเขียวอ่อนสีเดียวกับ ที่นิดใช้ถัก อ่า ไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะ ค่าแถวแรกก็ เราก็จะทำ x ห้าหลักในวงกลมนะคะ นี่ก็ ปรับกล้องนี้นะคะ ค่ะ แถวแรก ห้า เอ็กซ์ ในวงกลมนะคะ สอง สาม สี่ ห้านะคะ พอได้ห้าแล้ว ห้า เอ็กซ์ แล้วก็ดึงค่ะดึง เหมือนเดิมนะคะเราไม่ดึงให้แน่นมากว่า มันจะใส่ก้านยากตอน ตอนประกอบนะคะ ต่อมาพอได้ห้าหลักแล้วก็สี่ผ่านนะคะ สี่ผ่านในหลักแรกนะคะตรงนี้ ตอนสี่ผ่านใช้นิ้วกลางนะคะดันดันตรงกลางข้างในเนี่ยค่ะนะคะ มันจะได้งุ้มเข้าไป ก็ โซ่หนึ่ง ต่อมานะคะ แถวที่สอง เราก็จะทำ x ไปอีกห้าหลักนะคะ x ทั้งหมดห้าหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ห้านะคะแถวสุดท้าย ห้านะคะหลักสุดท้ายไม่ใช่แถวสุดท้าย ก็ดัดให้มันหน่อยนะคะ ก็สี่ผ่าน ในหลักแรกตรงนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะ สี่ผ่านนะคะ ทำสี่ผ่านก่อนจะสี่ผ่านแล้วก็ดัดมันสักนิดนึง สี่ผ่านนะคะแล้วก็กดจักนิดนึง ค่ะมันจะได้แบบนี้ มันจะเป็นตัวนี้นะคะ ให้ดู จะเป็นตัวนี้ อ่ามันจะเล็กหน่อยค่ะ ขึ้นในโซ่หนึ่งค่ะ หลักต่อมานะคะหลักที่สี่นะคะ แล้วก็ หลัก หลักที่สามนะคะแล้วก็ทำ V นะคะ V ไปทั้งหมดห้าหลักนะคะห้าชุดนะคะ V นี่คือ x สองครั้งนะคะในหลักเดียวกัน หนึ่ง นี่ก็ไม่ได้ดูกล้องสอง สามนะคะสาม สาม สี่นะคะ หลักสุดท้าย หลักสุดท้ายนะคะ ห้าตรงนี้ อ่า พอได้ห้าหลักก็สี่ผ่านตรงนี้ สี่ผ่านในหลักแรกนะคะ พอสี่ผ่านนะคะ โซ่หนึ่ง พอเราได้อย่างนี้แล้วนะคะ หลักต่อมานะคะ เราก็จะทำ หนึ่ง เอ็กซ์ วี ไปทั้งหมดห้าชุดค่ะ หนึ่ง x แล้วก็ v หนึ่ง x แล้วก็ v นะคะ หนึ่ง x แล้วก็ v นะคะ หนึ่ง x แล้วก็ V หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกชุดหนึ่งนะคะ หนึ่ง x แล้วก็ V นะคะ เพื่อนๆต้องนับอะค่ะ คิดว่าสำคัญนะ นับหลักเนี่ย ถ้ามันขาดเนี่ยมันก็ มันก็จะไม่ได้อย่างที่เราตั้งไว้อะนะคะ C ผ่านหลักแรกแล้วนะคะ หลักต่อมานะคะ เราก็จะทำ สอง เอ็กซ์ วี นะคะ นี่ก็ไม่ได้ดูกล้องนะ หนึ่ง สอง แล้วก็ V หนึ่ง สอง แล้วก็ V สองชุดแล้วนะ หนึ่ง x สอง x แล้วก็ V สามชุดแล้วนะ หนึ่ง x สอง x แล้วก็ V อ่าชุดสุดท้ายนะคะ หนึ่ง x สอง x แล้วก็ V ตรงนี้นะคะ พอได้ห้าชุดแล้วก็ สี่ผ่าน โซ่หนึ่งนะคะ ค่ะพอได้ครบแล้วต่อไปแล้วก็ แถวนี้เราจะถัก x ไปทั้งหมด ให้ได้ยี่สิบหลักนะคะ อ่าเริ่มเลยเนาะ หนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ ห้าต้องให้ได้ยี่สิบนะคะอย่าให้ขาด ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะคะ สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และยี่สิบแล้วก็สี่ผ่านหลักแรก สี่ตรงไหนเอ่ยตรงนี้ ก็จะเป็นตรงนี้ ค่ะ ผ่านในหลักแรกค่ะ ขั้นในโซ่หนึ่งนะคะ อ่าต่อมาเราก็จะเริ่มทำกลีบแล้วนะคะ กลีบเนี่ยเราก็จะทำไปทั้งหมดห้ากลีบ แต่นี้จะทำให้ดูสองกลีบเนาะเดี๋ยวเริ่มกลีบแรกเลยนะคะ ขึ้นโซ่สามนะคะ แล้วก็ F F นะคะลงไปในหลักเดิมตรงที่เราขึ้นโซ่ไว้นะคะนับเป็นหนึ่ง F นะคะ ลงไปหลัก ตรงที่เราขึ้นเอาแทงไม่ลงเนาะ อ่าหนึ่ง F สอง F สาม F สี่ F นะคะพอได้สี่ F เราขึ้นโซ่สาม พลิกชิ้นงานนะคะ แถวที่สองนี้เราจะลด เราจะเริ่มลดห่วงโซ่ลงแล้วนะคะ การลดห่วงโซ่ก็คือ เราไม่ถักในหลักแรกตรงนี้จะถักในหลักที่สอง มันก็จะลดลงนะคะ แถวนี้เราก็จะได้สาม สาม เอฟ นะคะ ขึ้นโซ่สามค่ะ พลิกชิ้นงานก็ยังลดหลักอยู่นะคะแถวนี้เราก็จะทำให้ได้ สอง เอฟ นะคะ สอง เอฟ นะ แถวสุดท้ายนี้เราจะขึ้นโซ่สองนะคะ หันชิ้นงานกับชิ้นงานแล้วก็ ตรงนี้เราจะรวบสอง สอง เอฟ เนี่ย ทีเดียวนะคะรวบ โดยวิธี F ถอดหัวถอดเส้นด้ายสอง สองเส้นค้างไว้นะคะ แล้วก็ลงไปถักอีกหลักนึง นะคะ ถอด เส้นด้ายสองเส้นค้างไว้ก็จะมีสามเส้นอยู่ในเข็มนะคะแล้วก็รวบเลย ก็ขึ้นในโซ่สอง ค่ะกลีบที่หนึ่งก็เสร็จนะคะ ก็ตัด ล็อก ดึงนะคะ ค่ะเดี๋ยวนี้จะทำก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ แล้วทีนี้นี้จะทำให้ดูอีกกลีบหนึ่งนะคะ กลีบที่สองนี้เราก็แทง แล้วก็ทิ่มไปหลัก ถัดไปจาก กลีบแรกเลยนะคะต่อ แล้วก็ต่อด้ายเส้นใหม่ ลวก ดึงผ่านนะคะ ส่วนด้ายที่ต่อแล้วก็ ข้ามมาฝั่งนี้ เวลาถักเราก็รวบไปด้วยนะคะขึ้นโซ่สามค่ะ โซ่สามนะคะแล้วก็ผ่านหัวเข็ม F ลงหลักเดิมนะคะตรงที่เราต่อ ได้เนี่ยค่ะนะเราก็นับเป็นหนึ่ง หนึ่ง F เราจะทำทั้งหมด สี่หลักนะคะ F สี่หลัก F ที่สอง F ที่สองนะ F ที่สาม F ที่สี่ เก็บเก็บเส้นด้ายที่เราต่อไปด้วยนะคะ อ่าขึ้นโซ่สามพอได้สี่หลักแล้วขึ้นโซ่สามนะคะ กับชิ้นงาน แถวนี้เราก็จะ ลดแถวเหมือนกันกับกลีบแรกนะคะถักลงไปหลัก ที่สองของแถวนะคะ มันก็จะลดจากสี่เหลือสามตรงนี้เราก็จะได้สาม เอฟ ไม่งงเนาะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะขึ้นโซ่สามก็ยังขึ้นโซ่สามอยู่นะคะ พลิกชิ้นงาน นี้เราก็ลดห่วงลงไปอีก ไม่ใช่ไม่ใช่ลดห่วงที่ลดแถวเนาะลดหลัก ก็แทงลงไปหลักที่สองนะคะ ก็จะเหลือ สอง เอฟ ในแถวนี้นะคะ สอง เอฟ นะคะในแถวนี้ แถวสุดท้ายแล้วขึ้นโซ่สองนะคะพลิกชิ้นงานทีนี้เราจะรวบ นะคะรวบก็คืออ่ะนี่จะบอกไปแล้วนะคะวิธีรวบ พันหัวเข็มแล้วก็ ทำ F ถอด เส้นได้สองเส้นแล้วก็ค้างไว้อย่าเพิ่งรวบหมดนะคะแล้วก็ พันหัวเข็มแล้วก็ เสียบไปอีกหลักนึงแล้วก็ถอดเส้นได้สองเส้นรวบอ่าค้างไว้แล้วก็รวบทีเดียวสามเส้น ขึ้นโซ่สอง กลีบที่สองก็เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆทำให้ครบห้ากลีบนะคะ กลีบถัดไป ถ้าจะทำตรงนี้ก็ตัดออก เพราะมันยาวเกิน นะคะ เพื่อนๆทำให้ครบห้ากลีบนะคะ กลีบถัดไปกลีบกลีบถัดไปก็อย่าลืมนะคะก็ ถัก หลักโซ่ หลักถัดไปจากกลีบกลีบ กลีบ ที่อยู่ตรงนี้นะที่เราจบนะคะ ถักในกลีบกลีบถัดไปนะคะนี้ นี่กลีบตรงนี้ตรงกลีบที่เราสำเร็จแล้วแล้วก็ถักลงไปในกลีบต่อไปเออหลักโซ่ต่อไปนะคะ ช่วงระหว่างตรงนี้มันก็จะเสมอกันนะคะพอได้ห้าห้ากลีบ <coughs> ค่ะตรงนี้ได้ห้ากลีบเห็นไหมมันก็จะเสมอกันนะคะมันก็จะเสมอกัน มันจะไม่เอียงนะคะมันจะไม่เอียงเนาะ นะ นี่ได้ห้ากลีบแล้วค่ะ ได้ห้ากลีบแล้วนี่ก็ได้ลนไฟไว้แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนอยากจะถ้าเพื่อนรู้รู้วิธีลนแล้วนี่ก็จะไม่ได้ลนให้ดูนะคะแต่มีนี่ได้ลงคลิปไว้นะคะสำหรับสำหรับ วิธีลน ลนเทียนนะคะลนเทียนลนชิ้นงานลนเทียนนะคะ นี่ก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะคะ ค่ะส่วนกลีบเลี้ยงก็เสร็จนะคะ ต่อไปนะคะคลิปต่อไปนี้ก็จะ ประกอบ ประกอบดอกให้เพื่อนเพื่อนดูนะคะคลิปต่อไป นี่ก็ทำคลิปแยกนะคะเพราะว่านี่เป็นยัง นี่เป็นคนถักไม่เร็วนะคะ ก็ไม่อยากจะคลิปให้คลิปมันยาวก็เลยตัดเป็นช่วงเป็นช่วงไป แล้วก็มันจะได้ไม่ยาวสำหรับเพื่อนๆด้วยนะคะ ค่ะคลิปหน้าแล้วก็ ส่วนใบนะคะแล้วก็ นี่ก็ได้ลงคลิปไว้แล้ว ตรงตอนช่วงที่ทำกุหลาบแดงวาเลนไทน์นะคะดอกปานกลางแล้วก็ดอกตูมนะคะก็มีคลิปไปอยู่คลิป เพื่อนๆก็เข้าไปดูได้นะคะใน Kritsana crochet นะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ จบแค่นี้เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปประกอบดอกนะคะ และเพื่อนๆอย่าลืมถักใบนะคะ เข้าไปดูคลิปถักใบได้ถ้าลืมนะคะ ใบก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆจะใช้สีอะไรก็ได้แล้วแต่นะคะเก็บเลี้ยง ใบ ให้เป็นสีเดียวกันแล้วก็ถ้าจะใช้เทปพันนะคะสีเดียวกัน นะคะแล้วก็ได้ยี่ห้อเดียวกันนะคะจะได้ออกมา เหมือนกันนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกสนุกกับการถักแล้วก็มีความสุขนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ ต้องขออภัยอย่างเป็นอย่างสูงนะคะ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ Kritsana crochet เจอกันคลิปหน้าค่ะประกอบดอกนะคะ